สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พามาชมบ้านพร้อมที่ดินในเนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ ก็คือจะมีลงต้นไม้ไว้ให้นะคะ คือหน้าบ้านนี่ก็ลงไทรเกาหลีนะคะ แล้วก็มีต้นแคนามะม่วงนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นสวนมะม่วงนะคะ ในเนื้อที่ 200 ตารางวา อยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ แล้วก็มาถึงก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีเป็นพื้นที่ว่างให้ลูกค้าเอามาทำอะไรต่อเติมได้ แล้วคือหน้าบ้านจะมีปลูกหญ้าให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะด้านหลังด้านข้างเนี่ยค่ะ ลงเป็นสวนมะม่วงให้นะคะ ในตัวบ้านจะมี1ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะคะ ก็คือจะเป็นห้องโถงกว้างๆนะคะ ก็คือห้องประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือมาถึงก็มีบ้านเข้าอยู่นะคะ มีบ้านเข้าอยู่ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ นัดดูบ้านจริงได้ทุกวันเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ห่างจากกรุงเทพอะค่ะ เริ่มต้นจากเซ็นทรัลเวสเกต ก็ห่างอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตร เดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะคะ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านแล้วก็ใกล้กับถนนลาดยางนะคะ อยู่ใกล้กับถนนลาดยาง ลงมาจากถนนลาดยางอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรก็ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ลงสวนมะม่วงให้รอบบ้านเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสวนมะม่วงหลังบ้านนะคะ นัดดูบ้านจริงแล้วว่าจองบ้านได้เลย แล้วก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ บ้านพร้อมเข้าอยู่ มีน้ำแล้ว แล้วก็ไฟฟ้าตอนนี้คือเดี๋ยวจะขอหม้อให้นะคะ เพราะว่าเสาไฟมาหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เสาไฟอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็โฉนดพร้อมโอน มาดูแล้วชอบถูกใจก็โอนรับโฉนดกลับบ้านเข้าอยู่บ้านได้เลยนะคะ ในราคา 599,000 บาทนะคะ อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านรายล้อมรอบเลยนะคะ